บ้านบ้านจะตูก่อน
ไม่เป็นไร เราถ่ายกันไปเรื่อยๆไง ไหนดูหน้าใกล้ๆที่หล่อไหมอ่านะทำทางทางเข้า <laughs> แอ๊กแอ๊กโอเค
อืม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 
อ่าอ่า อ่าหมุน
อืม
อันนี้ robot เหรอ
ใช่
แสดงว่าหุ่นยนต์เหรอ
ใช่คุณโยนาไม่ชอบทำงานอะไรก็ได้
อ๋อเหรอ
คุณขุนก็ได้
เหรอ
กัปตันเตะบอลขึ้นไปข้างบนเลยอะ
จริงอ่ะ
ไม่ใช่ปูลม
เออปูลงใส่ร้ายหนูลึกแล้วใช่ไหม
แต่เข้าไปข้างบนนู่นเนี่ย
โอ้โห เกือบกระจกแตกไหม
ได้บอกเข้าต้นไม้
แล้วแล้ววันนี้ทำไมมาช้าจังเลยนี่บ่ายโมงกว่าแล้วอะไปไหนมา
ไปซื้อของ
ไปซื้อของเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ แล้วแล้วได้ดูแลแม่ไหมเนี่ยแม่ไม่สบายอะหือเอาแล้ว เอาแล้ว เอาเตะมาดิ จะให้เล่นด้วยเปล่าเนี่ย ไม่เล่นเหรอ
เออให้ปูลมเล่นกับหนู
อ้าวทำไมอ่ะ ก็เตะเป็นเหมือนกันน่ะ
หนูก็แต่กับปูลมเลยถ้าตูก็ไม่มา
ก็นี่ไง ตอนนี้มาแล้วไง
ปูลม
อ่ะกระดิกนิ้วเรียกปู่ลมหน่อยดิ
ปูลมมาเตะฟุตบอลกัน
ปู่ลมครับสิลูก
ปูลมค่ะมาเตะบอลหน่อยครับ
เตะกับใครล่ะครับ
ใช่ค่ะเตะกับคนไทย
อ่าโอเค
ปูลมปูลม
นั่น เด็กอนุบาลนะ พูดรู้เรื่อง รู้หมดเลยคุณ พูดอะไรนี่โต้ตอบได้เลยอะมาดูดิปู่กับหลานเข้าไปดูรถแล้ว
ถ้าเราขับรถมาน้ำมันมันจะรั่ว
ถอยมาทางนี้สิกัปตัน ออกมาห่างๆรถ มาทางนี้ เร็ว รถมาแล้ว เวลารถสตาร์ทหนูอย่าไปอยู่ข้างหน้าลูก เกิดเขาเหยียบผิดเหยียบพลาดขึ้นมาจะได้ไม่ทับขี้แตกไง
พอทำขี้แตก
ใช่ เพราะฉะนั้นหลบหลบ
พอทำขี้แตกเยี่ยมันจะออก
หลบมาหลบมา เขาเขาเอารถมาตากลูก จะได้ไม่เป็น จะได้ไม่ชื้นไง แม่หนูเป็นอะไร ได้ข่าวว่าไม่สบายเหรอ
ใช่
เอาแล้วหนูไปดูแม่มั้ง
เอ้ยเอ้ยมันมาแล้ว
แล้วหนูไปดูแม่มั้งเปล่าเนี่ย หนูไปดูแม่มั้งเปล่า หนูไปดูแลแม่ ดูแลแม่มั้งป่ะ
ตูแลที่หนูหนูเลิกซื้อของอ่ะ
เตรียมของด้วยเหรอ หนูเตรียมของอะไร หนูเตรียมของอะไร จะไปขายอะเหรอ
ใช่
วันนี้วันเสาร์ไปขายที่ไหนอะ
ขายที่ตลาดนะ
ตลาดนัดอยู่ตรงไหน ฮะ
ตรงตรงที่โรงเรียนที่แหลมแท่นอ่ะ
หน้าโรงเรียนแหลมแท่นน่ะเหรอ
ใช่ โรงเรียนแหลมแท่นนั่นแหละ
อ๋อ แล้วแล้ววันนี้หนูไม่ได้ไปขายกับพ่อเหรอ
ไปขายกับพ่อ ไม่
ฮะ กับใครแน่เอาให้แน่ๆน่ะ ไหนเมื่อกี้เรียกไง เห็นเรียกอยู่อ่ะ เรียก
หัวหนูทองเนี่ย
ฮะ
หัวหนูทองเพราะมันไม่โดนหัวหมาหมาไม่ มันไม่อยู่ตรงนู้นหมาอยู่ตรงนี้
หมายถึงอะไร
หนูไปเก็บชุดบอลน่ะ
ที่ไหน
นี่หลังค่ะนั่นไงอยู่ตรงนู้นแหละมันหายตัวได้อะ
โม้
ไม่แค่เดินรอเล่น
เออ บอกล้อเล่นก้อยชั่วหน่อย ถ้าบอกว่าไหนตัวได้แล้วก็ โม้แหละ แล้วอีกนานไหมเนี่ย เรียกให้มาถ่ายอ่ะ ไหนบอกว่าให้ถ่ายวิดีโอให้ไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ได้ยินเสียงตะโกนอยู่อ่ะ มาถ่ายวิดีโอให้หนูหน่อยพอถ่ายให้ก็ไม่เห็นทำอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวจะส่งไปหา ไปส่งให้ยาย เออกัปตันได้เอาให้ยาย ขอยายดูมั้งป่ะ ไม่อย่างนั้นก็เอาของแม่มาก็ได้เบอร์ แล้วเดี๋ยวส่งไปให้ เอาป่ะล่ะ ทีหลังเอาเบอร์แม่มาจำเบอร์แม่ได้ยังจำได้ไหม เดี๋ยวที่หลังส่งไลน์ไปให้
ห้าร้อยห้า
ฮะ
ห้าร้อยสิบบาท
อะไร
ห้าร้อยสิบบาท
ค่าอะไร
ห้าร้อยสิบบาทอ่ะ
ค่า
แพงอ่ะ
ฮะ
ห้าร้อยสิบบาท
ค่าอะไรละห้าร้อยสิบบาทอะ
มันแพงมากเลยนะ ห้าร้อยสิบบาท
ค่าอะไรค่าค่าอินเทอร์เน็ตอะเหรอ
ใช่ เนี่ย
อ๋อเหรอ
แล้วใครอ่ะ ให้หนูอ่ะ
อืม
เอาให้เอาเรามาตากแดด
ใช่
สองอันวะเนี่ย
สองอัน
ใช่
เรียกรถเป็นสองอันเลยเหรอ
ใช่
เขาเรียกสองคัน
สองคันเหรอหนึ่งอันก็สองคัน
<laughs> ไม่ใช่ ต้องเรียกเป็นคันจะไปเรียกอันอะไรรถ เรียกหนึ่งคันสองคันเป็นสองคัน
สองคันเหรอ
อะนะ เอ๊ะพูดยังไงเนี่ย รถเรียกเป็นอันได้ไงอะแล้วลูกบอลนะเรียกเป็นอะไร
bro
หนึ่งลูก
bro
เรียนภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
ใช่
ใครสอนนะ
คุณครูหนูครูบี
คุณครู คุณครูชื่ออะไร
ชื่อครูบีครูปุ้ยครูเกต
อู้สามคนเลยเหรอ
ใช่
มาลุมสอนหนูคนเดียวเนี่ยนะ
ใช่
จริงอะ
โบรอ่ะ
ฮะ
ไม่ชื่อเป็นโบ
โบ โบร
ใช่
โบรแปลว่าอะไร
ลูกบอล
เฮ้ย บอลก็บอลจะไปโบรอะไรล่ะ
โบ ลูกบอล
อันนะใครอะ ใครเห่า
เฮ้ย
ใครเห่า
เฮ้ย มันจูงเพื่อนไปว่ะ
ใคร ใครล่ะเพื่อนคือใคร
ถุงทอง
ถุงทอง แล้วเมื่อไหร่จะเนี่ย ยืนถ่ายอยู่จะได้เจ็ดนาทีแล้วยังไม่ได้รูปอะไรเลยเนี่ย จะส่งไปขึ้น YouTube ได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ปูรอเมื่อไรจะมาเตะบอลเนี่ย
เออกลายกลายเป็นวิดีโอไร้สาระนะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
อ้าว
ไลฟ์วิดีโอเนี่ย
วิดีโอไร้สาระใช่ไหม
ใช่ทำไมติดบ้านตรงนู้นไว้อะ
ใคร
ตรงนู้นอะ
บ้านใคร
เนี่ยวงกลมเนี้ย
อันไหน
นี่วงกลมก็ลากลง
ไหนพาไปดูหน่อย
มามาตามจะไปตาม
บ้านใครอะ
ว่าจะตุก
ฮะ เป็นรูปอะไร
นี่มันที่วงกลมลากลงเนี่ยน่ะ
สวยดี
ไม่ไม่ข้ามไม่
อ๋อ
มีเข้าวะ
อ๋ออ๋อต้องไปถามปู่ ปู่เขาเอามาติด ให้ให้เขาบอกเล่าให้ฟัง ว่าคืออะไร หนูเคยเห็นมาสัญลักษณ์แบบเนี้ย ต้องไปถามปู่แหละโหเมื่อเช้านี้เขาก็เป่าใบไม้ไปเที่ยวหนึ่งแล้วนะเนี่ย วันนี้ใบไม้ลงอีกแล้วว่าคุณ บนพื้นเนี่ย เมื่อเช้าเป่าไปโอ้เห็นเยอะแยะไปหมดเลยอะแสดงว่าเมื่อคืนนี้ ฝนฝนตกแล้วก็ใบไม้ก็ร่วงเนาะพอตอนเช้าก็กวาดไปแล้วเที่ยวหนึ่งไง
ได้น่ะใบไม้ร่วงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็ ใช่ เยอะเลยอะเมื่อเช้านี้กวาดไปทีแล้วเห็นแล้วแหละโหกองเบ้อเร่อเลย อันนี้ลงอีกแล้วอะ
ใช่พอพออาบน้ำอะน้องเป่าฟองเนี่ยมันฟองใหญ่เริ่มเทิมเลยอะ
อืม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับใบไม้หล่นนะฉันงง <laughs> คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
มันมันเป็นฟีลว่าหล่นลงมาในผืนอะ
ฟองอะ
ใช่
มันไม่ได้เกี่ยวกับเอที่ใบไม้ร่วงเพราะว่าลมเยอะเลยเนี่ยอาปู่กับหลานไปไอ้นั่นกันอีกแล้ว
มาดีแล้ว
อะ
อย่าพังเลยอะ
น่ะเห็นไหมเนี่ย
ยกหัวยก ยกนู้น
อืมมาช่วยกัน
ยกกระดานนี่เนี่ย
เราก็ได้
อะ
ยกดิยกสองมือ
ยก ขานี่อ่อนเปี้ยเลยนะ กัปตันขาจะล้มอยู่ตลอดเวลาเลยอะ
ยกขึ้นไปวางไว้บนนู้นไปวาง
โหมีแรงที่ไหนอะกัปตันบอกว่าเออมีแรงเยอะไม่เห็นมีแรงเลย กระด้องกระแดงเดี๋ยวก็หงายท้องเดี๋ยวก็ล้ม
เฮ้ย อะไรอยู่อ่ะ
ดึงออก เออ
น่ะดูสิ
ไม่ทุบเป็ดปุ่ม
เอาเอาดูดูดู
ไม่ทุบเป็ดปุ่ม
อะไรนะทุบทุบอะไรนะ
ไม่ทุบเป็ด
คืออะไรอะ
ไม่ทุบเป็ดตุ่ม
ไปดูอะไรที่ไหนมาเนี่ย
ดูหนัง
เหรอ
ได้
โอเคอะวันนี้ถ่ายแค่เนี้ย ไม่มีอะไรเลย วันนี้เป็นวันที่ไร้สาระมาก เรียกออกมาบอกจะถ่ายวิดีโอ พอออกมาถ่ายก็ไม่ทำอะไรเลย โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะ ชอบก็กดติดตามกด subscribe ให้มั่งนะคะ